มีคนเชื่อกันว่าทุกเหตุการณ์บนโลกนี้มีผู้กำหนดให้ทุกคนเกิดมาจะแบ่งกันเป็นสองพวก นั่นคือกลุ่มคนที่ทำอะไรก็แสนจะโชคดี แต่ส่วนฉันนั้น
โชคร้าย ใช่ค่ะ หนูเกิดมาเป็นเด็กที่โชคร้ายที่สุด
โอน้อยออก
เฮ้ยสู สูว่าบ้านเรามีกอไผ่หลายบ่ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยัง
เฮาฮู้เฮาฮู้
ไม้ไผ่มีประโยชน์หลายๆไม้ไผ่มีประโยชน์หลายๆอย่าไปตัดมาถิ่มหลายเด้อไม้ไผ่เอาไว้เฮ็ดอิหยังก็ได้ เอาไว้เฮ็ดอิหยังก็ได้ เอาไว้เฮ็ด
บั้งข้าวหลาม เฮ้ยสู เมื่อวานสูรู้จักบ่ไผว่าพ้อหน้ายามใดโชคร้ายยามนั้น
ข่อยฮู้ข่อยฮู้เพิ่นชื่อเอื้อยแย้มเพิ่นมาแต่กรุงเทพเพิ่นมายามอยู่สวนเพิ่นแต่ว่าแต่ข่อยได้ยินมาว่าผู้ใดที่อยู่ใกล้เพิ่นน่ะสิโชคร้ายตลอด
อีหลีติ แบบนี้เราต้องพิสูจน์
ซั้นเราเฮ็ดข้าวหลามไปต้อนเพิ่นดีบ่ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเราสิโชคร้ายตลอดบ่
ดีดีดี
ดีดีดีซั้นเราไปเฮ็ดข้าวหลามกันเลยปะ
ซั้นเราไปเฮ็ดข้าวหลามกันเลยปะ ข้าวหลามเป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมรับประทานกันช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว การทำข้าวหลามจะมีการนำกระบอกไม้ไผ่ ข้าวเหนียวใหม่ที่ผ่านการแช่น้ำ น้ำตาล กะทิ และเกลือ มาผสมกันและเทข้าวเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ จากนั้นนำกระบอกไม้ไผ่ไปเผาไฟจนสุกได้ที่และนำมารับประทาน
ซอยแน่ซอยแน่ไฟไหม้ไฟไหม้ สาดกันอหย่างผู้หนึงดังไฟอยู่น่ะ
สูสูว่ามันสุกไป
เออ เออ สุกแล้วล่ะ
เอาข้าวหลามมา เอามา ข้อยสิเอาไปให้แยมเอง
เอามา เอามา เอาของหลามมา
โอ้ยสูข้าวหลามตกน้ำแล้วเห็นบ่เนี่ย
นั่นไง เหลืออีกหนึ่งอันกับออร่า
เอามา เอามา เอาข้าวหลามมา
ปล่อยเดี๋ยวนี้
อืม อร่อย ฉันก็ไม่ได้โชคร้ายตลอดนี่นา
หลายๆ เหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันนั้น ไม่ได้มีแต่เรื่องโชคร้ายเสมอไป อย่างน้อยวันนี้ก็มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับฉัน ข้าวหลามนำความโชคดีสู่มิตรภาพที่ยาวนาน